สบการณ์เนาะ
ว้าว ดาวอะไรเนี่ย
ฉันว่าเธอไม่ได้ไปแล้วอ่ะ
วันนี้สูงเท่าไหร่คะ
ร้อยเก้าสิบ
วันนี้สูงร้อยเก้าสิบเอวยี่สิบสอง
แล้วเขาไม่จัดประกวด
ใส่รองเท้าเบอร์หนึ่ง
เบอร์ศูนย์
โอ้ตายแล้ว ดาราคำม่วงมาเอง มาเจอแล้วค่ะ มา มากินข้าว
มาฉันจะเล่าต่อ
มาค่ะเล่า
เสร็จปุ๊บผู้หญิงอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาทิชชู่มาให้
เขาสวยหมดเลยนะ
เออ
เอาพอแล้วแบงค์
เอาแบบแบบมึงส้มตำอร่อยมาก
เอาดีๆ
เออ
อย่าโกหก
อ๋อ
หนู
ไม่โกหก
เออ
ตอบ
มาเอาขาตั้งกล้องมาก่อน
ใครเป็นคนตำ
แคบหมูอ่ะ เมื่อกี้เคนชิมแคบหมู มันอร่อย
อืมได้แล้วครับ
จริงไหมเนี่ย
แต่เส้นส้มตำก็เดี๋ยวชิมทำนี้มารีวิวส้มตำ
อืม เราเป็น creator แล้ว เราต้องมีขาตั้งกล้องตลอดเวลา
ก่อนเดินทางนะครับ ก่อนเดินทาง
ก่อนเดินทางนะครับ มาแวะเติมพลังที่บ้าน
อืม
น้องแบงค์ร้อยนะครับ
อีกเจ็ดร้อยโล
อืม
เส้นรสชาติของเส้นส้มตำก็
เจ็ดร้อยโลจิบจิบ
อืม
ตังฉันว่าตัวไม่ได้ไปแล้วอ่ะ
ไปไหน
นายมาเก็ต
อืม
อีกเครื่องสมองปิด
จริงไหมเนี่ย
เหรอ
พี่ตั้งจะไปซื้ออะไร
มันจะเป็นอย่างเดียว
ไปเดินเล่นมากน่ารัก
เสื้ออะไรหรอ
อย่างก็จะไปดูเสื้อ
อืม
มีใครเอาเสื้อเราไหม
เฮ้ยเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้ว
อืม
บอกค่ะ
เดจาวู
อีเกมเขาแต่งหน้าเขาถักเปียถักอะไรแบบแต่งหน้าแรงแล้วนะมึง
เออเออ
อ้าวแล้วนายมึงบอกว่าตัดผมสั้น
เอาถักถักเปียข้างไงแบบอะไรเงี้ยถักเปียแล้วก็
ย้องแยงนะนี่
อืม
มัด
อืม
แบบรุ่นแบบรุ่นรุ่นยายก็มีนะ
โอ้แซ่บ คุ้มอย่างสักอย่าง
นั่งผมขาวๆอ่ะมึง
อ๋อ
แต่เขาไม่ได้เจอแดดหรือเปล่า
กูแบบ แล้ว
น่าจะบ่ได้เจอแดดมั้งอยู่ใน
แบบ อยากกูอยากถามว่าแบบเข้าไปทำเข้ามาเพราะอะไรอยู่นะแบบ
อืมค่ะ
จะถามเขาทำไม
รุ่นรุ่นยายอะอยากรู้
บางคนก็
เขามีเหตุผลส่วนตัว
มึงเข้าไปความความรู้สึกมันมากมายมากข้างในนั้นอะ
ไม่ไม่ เข้าใจอยู่ว่าอยากถาม
แล้วตอนพ่อวีพูดอะถามว่าคิดฮอดบ้านบออะไรเงี้ยแล้วเขาตะโกนมาแบบคิดฮอดจ้าคิดฮอดลูกอะไรแบบกูร้องไห้เลยครับ
อืม
อืมสงสารเขาอะเอาไม่เอา
อืมแซ่บมากค่ะ แนะนำเมนูหน่อย
อะไรคะ
ยาย
นางกินมาเลยลองนางกินดูอย่าลองนาง
เออ
อยากมาอยากเข้ามา
ตัวมันสูงตัวสูง
ก่อนเดินทางนะคะ
มาอายมา พี่ไอล่ะ นางฝอย
ตำบักคุ้งใส่บักกอกน้ำอ่าสีมือ
ตอบว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
อุ้ย อร่อย
สีมือใครบอกก่อน
มันตำโคราชเลยอะ
อืม ไม่เคยกินรสชาติมาก่อนอ่ะ อร่อยมากแม่
หนูกับพี่แบงค์ตำ
อ๋อ อืม
ไม่ใช่หนูคนเดียว
เหรอ
หนูคนเดียวมันจะเค็มๆ เมื่อกี้ก็เถียงกันใส่ปลาแดกอีกแล้ว
ครึ่งชั่วโมงอะตำต้ม
เดี๋ยว อืม
เออ
นี่นั่ง
เดี๋ยว
พี่ก็ดูมันเยอะมากในทันอีกแล้ว
จับเวลา
พี่ดังนางจับเวลาอยู่น่ะ
ยี่สิบเจ็ดนาที
อ่า
เออ
จริง
แต่จะเดินไป
เออ เจอไหม
โอ้ดู หนู
อืมเยอะเนี่ย
ว้าว
อืม
กินเป็นไหมพี่
กินเป็น
แซ่บเลยนะ
เฮ็ดละโงก
ฮะ
เออ
ตลกวะ
อืม
ประมาณ <laughs> บอกไปเรื่อยแบบ
น้ำ
ประมาณ
น้ำ
มันไม่เห็นรังวัว
ฮีโร่ก็เป็นกันฮีโร่ก็เป็นกัน
เห็นใครปะ
ไข่เฮ็ดไข่ไข่เฮ็ดดิน
เอาแต่มันมีข้าววันน้อย
โอ้ยบักหลายหนึ่งไอ้
โอ้ยพอพอพอ
ใครถามว่าเห็ดคือ
กินโลดมันปั๊มหลายอยู่ช่วงนี้
ฮะ
ช่วงเจ้าเข้าไปทั้งที่ฮอดกรุงเทพนี่ปั๊มหมักหลายบ่ต้องกลัว
แม่น
คันเลยสีคิวไปเด้อลำตะคองเด้อ
อันนั้นกลัวเลยตรงตรงที่ฉันโดนปล้นนั่นน่ะ
โอ้ ย
เอาอะไรกิน
แต่ปะ
แซ่บค่ะ
ป่าโขงมุกดาหารเพิ่นส่งมาให้
อร่อยมากอันเนี้ย
รถเราเสียอยู่ไหนตอนนั้น
รถผู้ใดเสีย
เสียอยู่บนเขา
มาจากกรุงเทพ
ส้มเจ้าติ
อืม
อืม
ไป
อร่อยมาก ขอบคุณอาหารจากบ้านพี่แบงค์นะคะ
เสียอยู่สระบุรี
ฮ้อน
ขอบคุณน้องแบงค์ร้อยนะคะ
มันเตรียม
อาหาร
เตรียมบททันมันเรียนแต่น้ำบัตรแหม
ก่อนกลับ
แม่นงานจั่งซี้เรามีแล่นนำอยู่แล้วล่ะ
บ่คือบ้านเฮาเนาะ
แม่น
บ้านเฮายังมาเฮ็ดอยู่เรือนเทื่อเดียว
ซอยกันเดี๋ยวหนึ่ง
อันนี้เทิงวัดเทิงบ้าน
บ้านเราช่วยกันเด้ บ้านเราเฮ็ดช่วยกันบ่บ่
อีแม่ก็เตรียม
เขาไม่ได้ทำกับข้าวด้วยใช่ไหมเนี่ย
เออนั่นยังทำยังทอดไก่ยังไม่เสร็จเลย
เออ
นี่ทอดไก่อยู่ด้วยนี่เดี๋ยวเอาไปทิ้งไก่
ไม่ใช่
โอ้ยบักหลายหนึง
แต่ว่า
โอ้เศร้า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 กินก่อนค่ะ
เป็นไง
ทาทอด
ยิ้มก่อนบ่
ถ้าเป็นน้ำบานเขาเนี่ยวุ่นวายเสมอเลย
แซ่บอืม
สวนสามมือกับวุ่นวายทุกวันต้องทำกับข้าว
แซ่บอะ มันเป็นแนวแซ่บ
สิบแปดคูณห้าเนาะถือถูกมา
เย็นทุกวัน
ปลาปลา
อืม
หกคูณสิบแปด
โขงเด้นี่ โอ้บ้านเราบ่ถุงแปดคูณสิบห้าบ่ ถือยางมาพร้อม
แต่แค่เนี่ยอยู่บ้านพวกฉันงานศพเขาไม่ค่อยห่อกันไง
เขาจะใส่ถุงไว้ให้แล้วสแกนแล้ว
สิห่องานแต่งงานหยังสินะ
อืม
งานบุญ
บึงปลาอะไรนะพี่
ปลาโขงอะไรแล้วเนาะ
เสื้อหอดไข่มดแดง
อืม
งูมักที่สุดคือไข่มดแดงโดยเฉพาะก้อย ขอโทษค่ะ
อืม
อาหารชั้นสูงเลยมันไข่มดแดง
นะ ว้าว
ว้าว ว้าว
ซิมซิ
ว้าว
อร่อยอ่ะ
ไม่มีใครรู้เรื่องใช่ไหม
เรื่องอะไร
ว้าว
จริงๆ พวกหนูก็อยากส่งอยู่ส่งครูแหละ แต่ว่า แม่แมมก็อยู่โรงพยาบาลแม่แมมก็เป็นหลาย หลายแฮง
แกเหมือนจะเป็นหนักอยู่นะ
เป็นหนักอยู่
เห็นแกถ่ายรูปลงอ่ะ
จนหมอไม่ให้ย้ายออกจากห้องอยู่กับหมอนะ
creator creator สมชื่อจริง
อืม
ครีเอเตอร์มือใหม่
ๆอืม
ไม่ได้นะแม่
ไม่ได้แม่ ช่วงนี้
อัปเดตตลอดเวลา
อืม ตื่นมาปั๊บอันแถวว่าท่านได้แปลงอยู่
มันเป็นตำบักหุ่งสามรสไหมแบบว่าตรงนี้มันจะเป็นมันจะเป็นรสหนึ่ง
อืม
สิบ่สามรถจังไดเนาะ
ตรงนี้ อืม
มันเทนประเดี๋ยวใส่สามเทื่อ
ตรงนี้มันสีส้ม เนี่ยตรงนี้มันสีส้ม
ว่าแล้ว
ถ้าข่อยว่าสิเรียนไปเอาหยังมาหันก็ได้ไกลมาก
ก็เลยเอาใกล้เหรอก็เลยเอาใกล้
เจ้าว่าสิไปเอาไก่เด้
ข่อยว่าสิไปเอาหยังก็พอ
ไปเอาทอด
ไก่
ไกล
ไก่เออก็ถูกแล้ว
บอก
มายืนกินนี่
ไม่กินเถอะไอ้
อืมขากล่องระบบไฮดรอลิกมันลงเอง
เต้ายางก่อน
เออ
อ๋อเพื่ออะไรหรอ
อันนี้เฮ็ดอย่างพอนะบานๆนะ
แกได้นั่งมากับมึงนะ
พี่ไอ้อะตัวดีเลย
เฮ็ดดินเฮานี่ล่ะกินได้
ไม่มีการกลัวการอะไร
บ่
อืม
แล้วก็ท้าทายด้วย
เอื่อยแล้วเนาะ
กลัวทำไม
เราก็อยากเห็นแหม
ตอนแกยังไม่ตาย
อยากเห็นอยากเว้ากันพุ่น
เมื่อ
ก็ไม่เห็นน่า
นะเดี๋ยวนี้
คืนเมื่อคืนนางมาหาพี่ไอ
กลัวเลย
อืม
เออ
อยากเห็นอยากย่างมาเว้ากันคุยกันพุ่นเนาะ
คนเคยเห็นกันบ่เป็นตาหยังดอก
คนเคยอยู่นำกันแหม
ปากแข็งนางปากแข็งกูเลย
เห็นบ่เอออีหลีอะ
แม่ไม่สบายเป็นไงบ้างแต่แนมมาถามอะไรกู
อืมบ่บ่เราบ่อยากให้ผู้อื่นเป็นห่วงนำ
อืม
มึงไปนู่นไปอะไรเงี้ยกูดีขึ้นแล้ว
เบิ่งแต่เราเบิ่งแต่เราเฮ็ดงานจนมาฮอดจนเกือบมื้อสุดท้ายอะ
จริง
ทำงานถึงวันสุดท้ายค่ะ
จนลาลาลาบอสไปเนาะจนลาบอสไปเนาะเออลาเทื่อเดียวเลยอะ
จนเดินไม่ได้ถึงลา
จำวันที่แกเดินมาหาเราวันสุดท้ายได้ไหมครั้งสุดท้ายเลย
อืม
อืม
ที่แกเดินมาคุย
แม่นอยู่หน้าตอนไปซ้อม
แม่จะบอกนะเรามาบอกเลย
ไม่อยากบอกผ่านคลิปไปเลยแกพูดความในใจว่าอะไรบ้าง
ตั้ง อืม แต่ ตั้งใจนะลูก ใครไม่เห็น แต่ฟ้าเห็น
อืม
แม่น
พวกเธอทำดี
อืม
คนอื่นเขาก็เห็นพวกเธอ แล้วแล้วมายืนว่าน้ำมูคอยแบบนี้เลยว่าตรงๆตั้งใจเอา
ฉันเจอครั้งสุดท้ายที่ไหนวะ
ปิดวงวะ
อืม แล้วนางก็ชวนไปกินตีน้อย
แกบอก ดีแล้วอยู่แบบนี้ดีแล้วเนาะเราวะทำถูกแล้วทำต่อไป
เนี่ย เนี่ย วันที่งานพ่อสงกรานต์
ไม่ตอนที่พวกฉันเข้าไปซ้อมวันแรกอะแกก็เดินมา
นางก็ไปหาถึงล็อกเลยอยู่ดีเนาะ
อืม
ก็ปกติ ไม่ผอม ไม่สุดไม่อะไรเลย
ปกติเลย
แต่
แต่มาสุดไวเนาะ
จริง มาเจออีกทีหนึ่งก็คือจนแปลกตาแล้วอะพิษหูพิษตาแล้วอะจนในทวงอะ
ตอนนี้ห้อยยางไปของคิวนอนแล้ว
แต่บอกกล้าถามดิว่าแม่
ตอนนี้ห้อยยางไปของคิวนอนที่เราที่เรานอนอยู่
แม่ขออนุญาตถามนะ จะจะว่าพวกหนูเสียมารยาทไหม
กูทักไปหาไม่ได้เดี๋ยวแกด่า
ทำไมดูผอมจังเลย
ถ้าทักไปแกก็แกก็ไม่ตอบแล้วแกก็จะด่าด่าแทน
แค่ว่าใช่
ก็เลยทักหาแม่แดง
แกก็ตอบพวกกูตรงๆนะพวกเธอไม่สบาย
เวลาแกไม่มาแม่เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยโอ๊ยอีดอกมึงอะไรเงี้ย
วันที่ เขามาส่งแกตอนเช้า
อืม
เดี๋ยวกูก็หายไงกูกินยาแล้วกูจะนอนนางก็ชอบคิวนะแต่จริงนางก็แบบรู้ว่าแกไม่อยากบอกไงกลัวเราเป็นห่วงอะไรเงี้ย
ข้อความล่าสุด แกตอบแค่สติกเกอร์ วันที่แกเดินทางมา ที่เขามาส่งแกฉันส่งมาว่า รักและคิดถึงนะครับ กูส่งมาแค่นั้นนะมึงส่งสติกเกอร์หัวใจกลับคืนให้ฉัน แค่นั้น
บอกขอตอนนี้ไม่สบาย
ขอบความสุดท้ายที่คุยกัน
เอากังฟูมาสิ
อยากดม แล้วก็หายไปเลย
อยากดมคืออะไร
อยากดม
อืมกลับมาเลย
อ๋อการอันนี้ เวลาเราหยอกเขาแล้วก็อยากดมอยากอย่างนั้นดี
อืมอยากหอมแหมลูกอยากหอมนะ
แล้วแชทถูกไหม
สัมฟาว
อืม
แล้วแชท
เบ้าพื้นไผนี่
หือ
เอาเอาเป็นคุยเออ
มาคุณคุย
มียางว่าอะไรสิ
สวัสดีค่ะ
เพราะ
ว่าพื้น
สวัสดีครับพี่แบงค์
แต่ลองยางกลับไปได้ล่ะ
นั่นเอง
แขกแขกคนสัมฟาว
แล้วอยู่อยู่ข้างหลัง
เพราะมันสำคัญเด้อสัมฟาว
สวัสดีค่ะ
เออ
ขอบคุณ
เว้ย
สวัสดี
อาหาร
เก้านาทีแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณอาหารอร่อยอร่อยจากน้องแบงค์ร้อยนะครับ
ฝาก
อร่อยมาก
ฟาวเมื่อไหร่ ส้มตำเมียนะ
อร่อยมากค่ะฝีมือ
ขอบคุณนะแบงค์ร้อยขอบคุณนะครับก่อนครับ
ฝีมือใครพี่แบงค์
ขอบคุณอาหารก่อน
ขอบคุณอาหารแซ่บๆเนี่ย
แล้วรู้ไหม
อร่อยมาก
นางชอบใช้กูอะไร
อันเพิ่นเฝ้าวหลายพี่น้องก็
เอ๊ะ
มา
เลยอั่นเฝ้าวเฮ็ด
เอ๊ะ
เครื่องเฝ้า
เฝ้าวกินเพราะว่าทั้งคุณก็มีคนป่วยคือกันนะครับ
รู้ไหมนางทักมามีแต่เรื่องอะไรปะ
แม่น
แล้วก็เฝ้ากับเฝ้าหยัง
เวลาคนที่นางรู้จักนาง
ปกติ
ฝากคลิป
นาง
แม่แหม่มมา
ช่องนุกเกอร์ด้วยนะ
นางเสียฉัน
นี่ได้เว้ากันแล้ว
ครับผม
แล้วก็เดินทางอีกใช่ไหมพ่อ
นางก็ส่งรูปมานางก็บอกว่าแต่งขาวดำให้กูสิแบบนั้นทุกครั้งเลย
แม่นครับ
แล้วก็สิย่างทางอีก
ทำรูปเหรอ
ให้กูแต่งขาวดำแล้วส่งให้นางนางจะ